มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตา2เลขเด็ดมนต์สิทธิ์นะคะ มีความสุขเผยหวยงวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ลุ้นอีกงวดนะคะกับมนต์สิทธิ์คำสร้อยลูกทุ่งดังดวงเฮงประกาศซื้อลอตเตอรี่ ลุ้นมีความสุขกว่าการถูกหวยนะคะ โดยมนต์สิทธิ์โพสต์ภาพลง Facebook โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาล หวยชุดหลายชุดเป็นปึกเต็มมือพร้อมแคปชั่น ที่ว่า ลอตเตอรี่งวดนี้ชอบพิเศษ 80 27 42 48 โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยง ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ 1 กรกฎาคมนี้สุดท้ายระวังกับ 8 นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ลุ้นมีความสุขกว่าถูกครับถูก แฟนหวยเข้ามาส่องขอซื้อตามค่ะ พร้อมทั้งยังสอบถามเลขบนหมวกของลูกทุ่งดังด้วยเพราะว่าเห็นไม่ชัด แต่ว่านักเสี่ยงโชคเล็งเห็นและอดถามไม่ได้ว่าเลขอะไรสวยดี เลขบนหมวกตัวที่2เลขอะไรครับ สวยดีนะ มนต์สิทธิ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า 62 63 ครับ แถมย้ำอีกรอบถึงเลข 80 เน้นด้วย ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ